ตาของเรามันก็ขึ้นมาสิคะว่าตายจริง และชาวบ้านเขาก็รู้เรื่องที่ คุณ แม่ใหญ่ผู้นี้รังแกเราอยู่แล้วก็เขาก็เสมอนอกเชียร์กันว่าใครจะเข้ามาใครใช่ไหมคะทีนี้พอเราจะต้องไปทำพิธีขอขมาเขาแบบนี้เราก็ต้องเหมือนกราบพระก่อนสามหนตั้งนะโมสามจบแล้วก็ ถึงจะว่ากายเยนะไม่ใช่ค่ะไม่ใช่เทเด อายัสมันเตปมาเดนะคือขอขมากันเนี่ยค่ะ ก็ อัตตาเราก็ขึ้นค่ะพอเสียงคุณแม่ชีบอกเอากราบ ปรากฏว่า ตัวดิฉันเหมือนมีเหล็กเสียบเอาไว้ค่ะมันไม่ยอมกราบลงไปทั้งที่เราก็ ตกลงกับตัวเองแล้วนะว่าเพียงแค่ที่เราไปคิดไม่ดีกับเขาเนี่ยเราก็จะขอให้มันจบกันแล้วก็จากกันไปแล้วก็จะได้ไม่ต้องมามีหนี้มีสินกันมันไม่ยอมกราบเฉยๆอย่างนั้นนะคะทุกคนเขากราบเสร็จตัวเราแข็งโดอยู่ โอ้ยดิฉันร้อนไปหมดทั้งตัวเหงื่อนี่แตกท่วมตัวเลยนะคะแล้วก็บอกกับตัวเองว่า นี่นะ ทำเป็นนักปฏิบัตินะแต่พอถึงวาระ คับขันเข้าเนี่ยปรากฏว่าไม่ใช่พุทธังธัมมังสังฆังสรณังคัจฉามิหรอก เทวทัตสรณังคัจฉามิดูสิอุ้ยทำเป็นกราบเข้าไม่ลงอยู่อย่างเงี้ยแล้วก็ปรับหมายตัวเองด้วยนะคะว่าแต่นี้ต่อไป อย่าคิดไปปฏิบัติแล้วก็ไม่ใช่ชาตินี้ชาติเดียวด้วยนะอีกกี่ชาติกี่ชาติกี่ชาติปฏิบัติมันก็เป็นปฏิบัติอย่างเงี้ยลิงหลอกเจ้าอย่างนี้แหละเพราะพอถึงยามคับขันเข้าดูสิมันไม่ทำตามที่ครูบาอาจารย์บอกอ่ะมันจะทำตามที่กิเลสบอกอ่ะนะคะ อุ้ยในใจเนี่ยมันบอกไม่ถูกค่ะอู้มันร้อนไปหมดเลยนะคะเพราะฉะนั้นถ้าไปตรงเนี้ยเรากราบเขาลงไปแล้วเราขอขมาเขาไม่ได้เนี่ยเลิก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 ไม่ต้องปฏิบัติต่อไปหรอกมัน มีแต่เปลือกเท่านั้นแหละ ไม่รู้เหมือนกันค่ะว่าตรงช่วงไหนที่คล้ายๆใจมันคงตัดแล้วมันคงลงได้เหมือนที่ครูบาอาจารย์บอกให้เรานั่งสู้เวทนาค่ะแล้วมันรวมอ่ะก็ปรากฏว่าเราก็กราบลงไปกับเขาได้ พอกราบลงไปแล้วก็เราก็ว่าคำขอขมาเขาเนี่ยค่ะในใจเนี่ยมันเย็นฉ่ำขึ้นมาเดี๋ยวนั้นเลยนะคะมันเหมือนหล่อด้วยน้ำแข็งมันเบาแล้วมันสบายมากเลยค่ะ แล้ว พอหลังจากทำพิธีเสร็จเนี่ยหลายๆคนก็คงทำเพียงแต่ปากเพื่อว่าให้แลดูว่าเราก็เคารพนบนอบเขาเสร็จแล้วมันก็ออกจากที่บริเวณครัวไปหมดเลยนะคะไม่มีใครอยู่เพราะว่าจะต้องช่วยขนของเขาเพราะเขาจะมีข้าวของแล้วก็ให้รถมารับไปใช่ไหมคะหายจ้อยไปหมดเลยค่ะ เสร็จแล้วพอเขารู้ตัวขึ้นมาเนี่ยปรากฏว่าก็เหลือดิฉันกับเขาเนี่ยนั่งประจันกันอยู่สองคนเราก็เหมือนจิตเราเรียงรวมดีใช่ไหมคะแล้วก็ฉ่ำของเราอยู่เขาเองเขาก็เริ่ม อึกอักอึกอักเพราะว่าเขาก็อายุมากแล้วแล้วก็จะให้ไปขนกระเป๋าขนข้าวของลงมาจากกุฏิเพื่อไปใส่ที่รถที่จะมาเอาเข้าไปที่ รถทัวร์เนี่ยมันก็ลำบาก แต่ใจของเราที่พอมันเป็นธรรมแล้วเนี่ยค่ะมันลืมไปหมดนะคะไอ้ความ กระทบกระทั่งหรืออะไรกันเนี่ยค่ะ ปรากฏว่าโดยไม่รู้ตัวเนี่ยเรารู้หน้าที่เราจะไปขนข้าวของเข้าลงมาหมดเรียบร้อยเอาไปใส่รถเรียบร้อยแล้วก็มาบอกเขา ว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วทำแล้วยังไปประคองเขาอีกนะคะไปขึ้นรถ ซึ่งปกติอะค่ะทำอย่างนั้นไม่ได้หรอกค่ะทำไม่ได้แล้วก็ยังอัศจรรย์นะคะว่า เวลาที่ใจมันเป็นธรรมแล้วเนี่ยกิริยามารยาทของเรามัน สงบเสงี่ยมเรียบร้อยดีมากแล้วมันไม่ใช่เสแสร้งค่ะมันทำออกมาจากมันรู้ว่ามันจะต้องทำแล้วมันก็ทำอย่างดีงามทีนี้ และยังไปบอกเขาอีกนะคะบอกว่าไม่ใหญ่ไม่ใหญ่เราก็เหมือนลูกพ่อเดียวกันนะเนี่ย ไปที่ไหนที่ไหนที่ไหนถ้ามันทุกข์เดือดร้อนอยู่ไม่ได้เนี่ยกลับมานะ ข้าวหม้อนี้เนี่ยพ่อเราเนี่ยก็มีเอาไว้ให้ลูกๆทุกคนกินได้แล้วยังนึกในใจบอกโอ้โห ทำไมมันถึงได้พูดได้ถึงป่านนี้นะคะถึงได้บอกนะคะบอกเวลาที่ใจของเรามันเย็นมันเป็นธรรมแล้วเนี่ยค่ะอะไรอะไรมันทำไปได้แล้วก็เขาเองเขาก็คงซาบซึ้งนะคะเขาคงนึกไม่ถึงเขาก็แหมน้ำตาหล่นพอใช่แล้วก็เอา ผ้าสบายมาซับแล้วก็อ้อมแอมอ้อมแอมอย่างง้นอย่างนี้อย่างนั้น แต่เขาเองเนี่ยค่ะเขาไม่ได้เอาจริงเอาจังแบบที่เราเอาจริงเอาจังกับตัวเราเขาก็เลยไม่ยอมขอโทษเราเขาก็บอกเนี่ย มีคนเคยดูเขาไว้แล้วว่าอายุป่านนี้เนี่ยมันจะเหมือนลิ้นกับฟันจะต้องทะเลาะกับคน ใกล้ๆเหมือนเราก็เป็นพี่น้องกันนะคะแล้วก็ดิฉันก็นึกในใจเนี่ย คนไม่จริงคนไม่จริงเพราะฉะนั้นถ้าเผื่อเป็นคนจริงนะเราก็ขนของแล้วเราก็ไม่ต้องออกไปให้มันมีเรื่องมีราวก็จบเรื่องนะคะแล้ว ตกลงเขาก็เดือดร้อนค่ะเขาก็ไปแล้วความที่เขาเคยใหญ่อย่างนี้เนี่ยไปอยู่ที่ไหนที่ไหนเขาก็อยู่ไม่ได้เพราะว่าเขาไปเหมือนเป็นคนใหม่แล้วเขาจะไป สร้างอิทธิพลให้ทุกคนมานบนอบเขามันก็ไม่มีทางนะคะก็รู้สึกเขาก็ละเหละหนเล่ร่อนไปหลายแห่งนะคะ ดิฉันก็นึกในใจว่า จริงๆนะไอ้ใจของเราเนี่ยถ้าเราจัดการกับมันไม่เป็นแล้วเราไม่ทำให้มันหมดพยศเนี่ย มันก็ทำให้ตัวของเราเนี่ยทุกข์เดือดร้อนแล้วก็มันก็ก่อแต่ไอ้ความร้อนภายในอยู่ร่ำไปแล้วมันก็ทำให้ข้างนอกถึงจะร่มเย็นมันก็ร้อนไปด้วยเพราะใจมันร้อนละอะไรอะไรแล้วมันก็ร้อนตามไปหมดเนี่ยค่ะตรงเนี้ยมันก็เป็นบทเรียนสอนดิฉันนะคะและดิฉันเองดิฉันก็ นึกถึงเขาแล้วก็แผ่เมตตาให้เขาว่าวันหนึ่งขอให้เขาระลึกนึกได้แล้วเขาก็เอาชนะตัวเขาได้และไอ้ความร้อนทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมันก็จะได้ดับไฟทั้งหมดมันก็จะได้กลายเป็นความสงบร่มเย็นไปตรงนี้ค่ะดิฉันถึงได้ว่าธรรมะของพระพุทธเจ้าไม่ได้มีอะไรหนักหนาสาหัสแต่มันอยู่ตรงที่ว่า เรารู้จักเราและเราก็ชนะเราได้ อย่าไปคิดชนะคนอื่นเลยค่ะไม่มีประโยชน์นะคะแล้วก็ข้อที่สำคัญที่สุด เราเองเนี่ยถ้าเผลอตัวเมื่อไหร่เราก็จะเป็นเหมือนอย่างกับว่า ไอ้แม่เนื้อกับนายพรานอะคือตอนแรกเราก็ได้ อะไรคะ อะไรไอ้สิ่งภายนอกของเราสนับสนุนค้ำจุนปกป้องเราแต่เราก็ไม่สำนึกเราก็ทำมันซะจนมันพังไปหมดแล้วเราเองเราก็แย่นะคะตรงนี้ค่ะถ้าเกิดเราได้สติและเราระมัดระวังเอาไว้เราก็คงจะคุ้มครองตัวเราได้แล้วก็ในชั่วชีวิตนี้ของเราเราก็คงทำให้ใจของเราเนี่ยมัน เป็นธรรมขึ้นมาตรงไหนที่เป็นอวิชชาเราก็แก้ไขให้เป็นวิชชาและเราก็ค่อยๆร่มเย็นร่มเย็นจนในที่สุดความเย็นอันนี้มันก็เป็นสมบัติที่หล่อเลี้ยงเราแล้วก็เป็นอาหารใจให้เราแล้วก็ทำให้นอกจากเราจะเย็นของเราแล้วเราก็ยังเอาความเย็นไปละเหยให้คนอื่นคนอื่นได้ด้วยนะคะตรงนี้ค่ะที่ทำให้ มันก็มีใจที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เป็นเมตตาต่อกันแล้วก็เป็นความร่มเย็นเป็นสุขของสังคมค่ะก็ฝากเอาไว้เป็นกำลังใจนะคะ